โอ้ พันพรือ พันพรือ ยกขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อน ขับเข้าท่าไหม เอายก เอายกขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อน เจ็บตรงไหนมั่งอะ เอานั่งกันดี เรียกรถโรงพยาบาลได้ รถโรงพยาบาลได้ อ้าย เจ็บ ว่า พันพรือ แหลงรอดไม่รอด เข็ดอุดมองช้ำค่ะ ลุกขึ้นนั่งก่อน ลุกขึ้นนั่งก่อน ค่ะ ค่ะ แล้วพันพรือแกไม่แมกอะ เห็นชนเลย ฉันแมกแล้ว แต่ว่าแมกเหลี่ยมติด แต่เหลี่ยมแมกหน้า ไม่เหลี่ยมแมกหลัง เต็มหน้ามั่งเลย เจ็บอุด เรียกรถโรงพยาบาลไหม ไม่ต้อง ไอ้ไม้ไหน ไม้ตาแป้ ถึงอีไปไหนอะตอน ไปหนอม ไปหนอมนู้ จาน โอ้ ชนแต่ต้นเรียงแต่แล้ว ไม่ถึงหนอม ไม่ถึงหนอมแล้ว อ้าย เจ็บ อีไปทำพรือหนอมมัน มาไปหาลูก ลูกตัน ไม่ ลูกไก่ชน โอ้ นี่รุ่นนี้เล่นไก่ชนเหมือนนะ อ่านชอบเลยไก่ชนนะ โอ้ ไม้ตาแป้นู้ จาน กินข้าวเรือนเราก่อนไหม ไม่ต้องไง กินมาแล้ว ไปก่อนแล้วนะ เอาเดี๋ยวตา โอ้ ไปเจอไอ้นั่นเลย เออ เดี๋ยวตา ไม่ทันได้ถามชื่อไปแล้ว วันรุบๆ จัง วังเบิดลูกไก่ชนค่ะ เอ้า วังเบิดลูกไก่ชนอยู่เลย ไปมุงจำจูดไปแล้ว ผมแก่จังเว้ยเจ้าอันเว้ย โอ้ นี่มัน ไอ้ยา เหยียบลูกหมูกูตายสองตัวเลย แม่หมูบอกเกิดแต่ซื้อลูกหมูสองตัวตายเสียกัน โอ้ย เจ้านี่ ไอ้ยา ไปเสียแล้ว ถุงไม่ได้รถไร ลูกหมูก็ตาย นี่ลูกหมูก็ได้ตัว 1,500 แล้ว ตาย โอ้ยยา โอ้กาไก่อันนี้กู ลูกหมูไม่ได้เกิดมานั่นดำ ลูกหมูอยู่แต่หน้าเรือนนี่ ไอ้ยาลังกา ไอ้ยา ไอ้ไรบ่าวทอง เสียงเหมือนรถดุดไอ้ไร รถเจ้าไหนไม่รู้ ไม้ตาแป้วะ อีไปหนอมวะ ไอ้เอิ้นไม่รู้กะดีเอิ้น แต่ว่ามันเหยียบลูกหมูกูตายสองตัวเลย ลูกหมูกูตายสองตัวเลย ลูกหมูมึงตายสองตัว เออ แล้วไปขวางทางถนนนะเว้ย โอ้ ลูกหมูอยู่หน้าเรือน ขวางทางถนนพรือแล้ว หนูแม่หมูไม่เห็นร้องสักแอกหนึ่งลูกมันตาย แล้วมึงเกลียดเลย โอ้ย นั้นขายได้หลายตังค์เลยนั่น สองตัวนั้นนะ แล้วหนูแม่หมูยังไม่ร้องสักคำที่ลูกมันตาย มึงเสียใจเลย โอ้ แลเปียกเอา แหลงแบบนี้ไม่สวย โอ้ ไม่สวยแล้ว